I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอยากเที่ยวก็เที่ยวเลย วันนี้พบกับออยแล้วก็ไอโฮฟูอีกแล้วทริปนี้เราไปกับน้อง เอ็กซ์ วัน ทุกคนนะคะ เป้าหมายของเราในครั้งนี้ก็คือ งานผีตาโขนอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย เดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยนะคะ ตอนนี้อยู่นี่ระหว่างทาง <laughs> โอเคไปออกเดินทางกัน
ทริปนี้จะเป็นการเดินทางไปเที่ยวงานผีตาโขนของออยกับไอฟูครั้งแรกในชีวิตเลย รวมระยะทางไปกับ สามร้อยแปดสิบ กิโล เราหมดค่าน้ำมันไป สามร้อยยี่สิบ บาท แต่กลับมาถึงบ้านน้ำมันเราก็ยังเหลืออีกเกินครึ่งถังเลย รอบนี้เราเดินทางกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม นะคะ แล้วก็กลับอีกทีวันที่ ยี่สิบห้า ทริปนี้ก็จะเป็นทริปแรกนะคะที่น้อง เอ็กซ์ วัน ออกไปเที่ยวหลังจากที่พักผ่อนมานาน ถ้าใครติดตามออยกับไอฟูนะคะ จะเห็นว่าประมาณครึ่งเดือนก่อน ออยพาน้อง เอ็กซ์ วัน ไปหาช่างใหญ่ของเราที่นครพนม พอช่างใหญ่เช็คสภาพของน้อง เอ็กซ์ วัน นะคะ ก็บอกว่าอาการไม่ได้หนักมากนะคะ แต่เราก็ต้องทำเครื่องใหม่อยู่ดี เพราะออยไม่อยากมีปัญหาเวลาออกเดินทางท่องเที่ยว หลังจากทำเครื่องเสร็จนะคะ ช่างใหญ่บอกว่าต้องรันอิน หนึ่งพัน กิโล เราก็รันอินมาตั้งแต่นครพนมเลย แล้วก็จะออกเดินทางกันต่อไปที่งานผีตาโขน ทริปนี้ไอฟูก็จะขับแบบไม่เร็วมากนะคะ เพราะต้องรันเครื่องไปด้วย เดี๋ยวใกล้ถึงวังสะพุงแล้วนะคะ เราจะแวะเติมน้ำมันกันก่อน แล้วก็ไอฟูก็จะแวะกินกาแฟด้วย
ตอนนี้อยู่ปั๊มน้ำมันวังสะพุงนะครับ เดี๋ยวเราแวะเข้าห้องน้ำเติมน้ำมัน เมื่อกี้หมดไปเท่าไหร่
เติมน้ำมันร้อยเดียว
หนึ่งร้อย เติมน้ำมันหมดหนึ่งร้อย
สัมภาระ ของเราวันนี้
เหมือนจะย้ายบ้าน
แว่งแว่งขยับขยับก่อน
เหมือนจะย้ายบ้าน
ปะ
อ่ะ ไป
ปะตอนนี้กำลังจะออกแล้วนะคะทุกคน เมื่อกี้เราเจอปาลวีด้วยอยู่มุมนู้น
พี่พี่
พี่บีใช่ไหมนักเดินทางที่เป็นครูอาสาน่ะ เออ ไปทักทายพี่เขาไหม <laughs>
ไปไปสักหน่อยอ่ะ
อ่ะไปไปไปไอ้ฟูไปไป ไปผีตาโขนเนี่ยค่ะ <laughs> ไปเหมือนกันเหรอ อ๋อ ไปเชียงคานก่อนแล้วพรุ่งนี้ค่อยออกไปนู่น มาจากหนองบัวเนี่ยค่ะ
มาสิ เอา
<laughs>
อ๋อ
อ๋อ อยู่บ้านไหน
โดดครับ
บ้านโศก ไป
โอ
ไป้ โอ้ยไปแล้ว ไปแล้วค่ะ <laughs> เดินทางปลอดภัยค่ะ
เมื่อกี้นะคะที่เรากินกาแฟอยู่ บังเอิญเจอครูอาสา พี่ปาลวี หรือว่าพี่บีนั่นเอง ออยก็เข้าไปทักทายแล้วก็ขอพี่เขาถ่ายรูปมาหนึ่งแชะ แล้วก็ก่อนออกเดินทางก็มาเจอกลุ่มน้องๆที่มาจากหนองบัวลำพูเหมือนกันด้วย ทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันคืองานผีตาโขน แต่กลุ่มน้องๆวันนี้จะไปนอนกันที่เชียงคานก่อน ถามกันไปถามกันมา ก็เพิ่งรู้ว่ากลุ่มน้องๆอยู่หมู่บ้านไม่ไกลกันเลยกับหมู่บ้านอ้อย เป็นความบังเอิญมากๆนะคะที่พบกันระหว่างทาง
อ้าว ไหวไหมไหวไหมไหวไหม
เฮ้ยเกียร์สองมาเด้อทุกคนเอ้ย
ไหวไหมไหวไหมไหวไหมน้องเอ็กมันของเราโอ้ทาง <laughs> ทางก็มีหลุม ไอ้พวกสะดุดหลุมเราเมื่อกี้น่ะ <laughs> โอ้ดูข้างหน้าดูข้างหน้า
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ทีละปิ๊บ
พีระมิด
อ้าวถูกแล้ว
<laughs> เฮ้ย ทีละนิด ไม่ใช่ เฮ้ย พีระมิด ใช่แล้ว <laughs> ไอทีละนิดน่ะเราน่ะไปทีละนิดใช่ไหม
ใช่
ใช่ <laughs>
ขอตันกันหน่อยครับ ขอตันนะ
นี่อะไรนี่อะไร นี่อะไร เดี๋ยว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  นี่นะคะ จุดพักรถของเรานะคะ เมื่อกี้ที่เราเห็น ทีละนิด เออไม่ใช่ พีระมิด <laughs> ใช่ไม่ใช่ ใช่ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราพักรถกันแป๊บหนึ่งนะ ดูที่พักรถได้ฟู
อ่ะลง
แค่แดมถึงอะไรเนี่ย ภูหินกอง อ่ะจอด
หลังจากที่พักรถเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนเราก็ออกเดินทางนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงขึ้นเขาลงเขานะครับขับมาสักพักนะครับ เราก็มาแชะถ่ายรูปนะครับที่ภูหินกอง ส่วนผมนะครับก็เกียร์หนึ่งเกียร์สองนะครับไปเรื่อยๆนะครับผม ก็เห็นพี่ๆไบเกอร์เยอะมากเลยนะครับ มีทั้งเล็กรถเล็กรถใหญ่นะครับ แล้วก็มีพี่ๆรถกระบะนะครับ มาทักทายกันด้วย บางคนก็เอามอไซค์ขึ้นหลังรถกระบะนะครับ ก็เหมือนจะไปงานเดียวกันนะครับผม ขับมาเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเริ่มหา อะไรกินแล้วนะครับ เริ่มหิวนะครับ แล้วก็บรรยากาศช่วงนั้นก็รู้สึก นะครับ ร้อนๆเลยนะครับ วันที่ไปนะครับผม ก็เลยคุยกับออยบอกว่าเดี๋ยวถ้าถึงภูเรือนะครับ เดี๋ยวเราหาร้านก๋วยเตี๋ยวกินนะครับผม
อัปเดตนะคะ ตอนนี้ถึงภูเรือแล้วนี่แวะ กินน้ำกินท่ากันก่อน <laughs> ร้อนมากเลยตอนนี้ เดี๋ยวอีกหน่อยก็น่าจะแวะกินข้าวนะคะ เพราะว่าตอนนี้เที่ยงกว่าๆแล้ว แล้วก็เหลือระยะทางอีกประมาณสามสิบกว่าโลมั้ง ใช่ไหม อ่า ประมาณสามสิบกิโลสามสิบกว่านั่นแหละ เออ นะคะ เดี๋ยวเราก็พักกันนิดหน่อยแล้วก็ไปกันต่อ นี่นะคะได้ของกินแล้ว เมนูเที่ยงนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนี่น่ากินมากเลยทุกคน เดี๋ยวขอกินข้าวกันเด้อแล้วก็เดินทางกันต่อนะคะ กินเสร็จแล้วพร้อมออกเดินทางต่อได้ ขยับขยับนิดๆหน่อยๆ ไปกัน
หลังจากกินข้าวเสร็จเราก็ออกเดินทางกันต่อนะคะ ออยรู้สึกว่าพอมาถึงภูเรือแล้ว คนเยอะมากเลย ร้านอาหารแต่ละร้านก็เต็มกันหมดเลยนะคะ ยิ่งตอนที่เราแวะปั๊มเข้าห้องน้ำแล้วก็ซื้อน้ำกินนี่แบบคนเยอะมากๆเลย กว่าออยจะหาร้านก๋วยเตี๋ยวที่มีคนไม่เยอะแล้วก็ ดูแล้วน่าจะรอไม่นานก็เกือบจะออกจากตัวอำเภอแล้ว พอออกจากตัวอำเภอภูเรือมาเรื่อยๆนะคะ ออยรู้สึกว่าเริ่มจะเห็นพี่ๆไบเกอร์หรือว่ามอเตอร์ไซค์นะคะ ขับสวนทางมาหลายคันอยู่เหมือนกัน ออยก็คุยกับไอ้ฟูว่าที่อำเภอด่านซ้ายเขามีที่นอนหรือเปล่าหรือจะเต็มแล้วหรือเปล่า เอ๊ะ หรือว่าที่อำเภอด่านซ้ายเขาจะมีด่านหรือเปล่า เราก็ไม่รู้อะไรนะคะ ลุยไปอย่างเดียวเลย วันนี้ถ้าหาที่นอนไม่ได้ สงสัยเราต้องอาศัยวัดนอนแล้วนะคะทุกคน เส้นทางจากตัวอำเภอภูเรือมาจนถึงอำเภอด่านซ้ายนะคะ วิวสวยมากเลย เห็นภูเขาทอดยาวเป็นเทือกเขาเลยนะคะ แต่สภาพอากาศวันนี้นะคะ ร้อนมากๆ แดดเปรี้ยงๆเลย พอเข้าเขตอำเภอด่านซ้ายก็มีด่านตรวจจริงๆนะคะทุกคน พี่ๆตำรวจก็ ตรวจกันตามปกติ ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ
และแล้วตอนนี้เราก็มาถึงอำเภอด่านซ้ายแล้วนะคะทุกคน
มันมีหมองอันที่เขาถ่ายรูป
เขาถ่ายรูปกันตรงไหนแล้วงานเขาอยู่ตรงไหน
บ่รู้ว่าคือมันต้องไปถ่ายรูป
ไม่รู้ เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูสถานที่ที่เราจะไปอีกที <laughs> ตอนนี้ไม่รู้เลยว่าอยู่ตรงไหน
พอขับออกจากปั๊มมาได้นิดนึงนะคะ เราก็มาเจอทางเข้างานอยู่ขวามือ ไอฟูก็ลองขับเข้ามาดูเลยนะคะ ว่าตอนนี้ในงานเขามีอะไรบ้าง รู้สึกว่าตอนนี้ยังไม่มีผีตาโขนออกมาเลยนะคะ เรามาถึงกันช่วงประมาณบ่ายโมง ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวแล้ว ร้านค้าร้านขายของก็มากันเต็มเลยนะคะทุกคน
ถนนที่เขาจัดงานนะครับก็ยาวอยู่นะครับทุกคน แต่ว่าก็ทางก็จะแคบมากครับ ตอนเดินวันงานนะครับเล่นเอาเหนื่อยเลย บวกกับอากาศร้อนแล้วก็คนเยอะนะครับ เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ผมมาเที่ยวงานผีตาโขนนะครับ บอกได้เลยว่าสนุกสุดๆนะครับผม คือนักท่องเที่ยวสามารถไปเต้นกับผีตาโขนได้เลยนะครับ ส่วนมากผมจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับ เขาจะแบบแบ่งเลยนะครับ นักท่องเที่ยวกับนักแสดงนี่ เขาจะไม่ให้มาแบบยุ่งกัน แต่ว่ามางานนี้นะครับผมนะ โอ้โหนะครับม่วนกุ๊บเลยนะครับผม ยิ่งใครเป็นสายปาร์ตี้นะครับ ตอนกลางคืนนะครับ จะมีปาร์ตี้ผีตาโขนนะครับ อยู่เวทีกลางนะครับ คือเวทีใหญ่มากนะครับ แล้วก็จะมีศิลปินนะครับ เยอะแยะกันมากมายเลยนะครับ เราสามารถไปจอยไปเต้นหน้าเวทีกันได้เลย
ถึงแล้วทุกคน ถึงแล้ว นู่นเดี๋ยวเราไปดูกันถึงไหน
หลังจากดูในงานได้แป๊บหนึ่งนะคะ เราก็ขับมอเตอร์ไซค์กันออกมานะคะ จุดหมายต่อไปคือ เราจะไปที่จุดชมวิวสุดทางที่ด่านซ้าย อยู่ไม่ไกลจากงานมากเท่าไหร่นะคะ ประมาณ สามถึงสี่ กิโลก็ถึงแล้ว เป็นจุดที่ใครๆหลายๆคนต้องมาถ่ายรูปกับจุดนี้เลย เดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จนะคะ เราก็จะไปหาที่กางเต็นท์กันต่อ ออยดูคร่าวๆไว้นะคะ ก็คือที่วัดเนรมิตวิปัสสนา เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปขออาศัยนอนที่วัดกันนะคะทุกคน ระหว่างทางนะคะก็จะมีช่างภาพมาจอดถ่ายรูปเราหลายเพจอยู่เหมือนกัน ใครมางานนี้รับรองว่าได้ภาพสวยๆกลับบ้านไปแน่นอนค่ะ
อัปเดตนะคะ ตอนนี้เรามาที่จุดชมวิว สุดทางที่ด่านซ้าย ผีตาโขนนี่เดี๋ยวไปดูวิวข้างหลังกันนะคะทุกคน ว้าว ตรงนี้คือแบบถ้าพระอาทิตย์ตกตอนเย็นๆน่าจะสวยมากเลย ตอนนี้ยังร้อนอยู่เลยทุกคน ดูสิ เห็นไหม สวยมากเลยนะ แต่ว่าเสียดายว่าตอนนี้ร้อนไปหน่อย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันนะคะ
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental.
อัปเดตนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดเนรมิตวิปัสสนา มาอะไรคะ
ชื่อโคตรยาว
มาหาที่นอน เหนื่อยกับการขับรถไหม
ไม่
ร้อน โอเค บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะคะ แล้วก็มีคนมากางเต็นท์อยู่ หลายเต็นท์อยู่เหมือนกันนะ นี่ มีทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีทั้งรถยนต์อยู่ฝั่งนู้นเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราพักผ่อนกันก่อนเด้อ แค่ดำตอนนี้กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ไอ้ฟูจะไปไหน
ไปหาอะไรกิน
ไปหาอะไรกิน อ่ะนะเดี๋ยวเรากางเต็นท์ไว้ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปในงานอีกทีนะคะ ไปหาอะไรกินใช่ไหม โอเค นะเดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆนะคะทุกคนตอนนี้ได้ที่นอนแล้ว อัปเดตนะคะทุกคน อัปเดตนะคะทุกคน ตอนนี้กำลังกินข้าว
นี่
ดูเมนู
หมูปิ้ง
ข้าวเหนียวกับโคขุน
โคขุนเหรอ
ไอฟูกินโคขุนออยกินไก่ปิ้ง <laughs> ได้กินข้าวแล้วก็อาบน้ำนอนนะคะ คืนนี้เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้างานนะ เดี๋ยวเราไปเดินที่งานกัน โอเค วันนี้ขอตัวนอนแล้ว บ๊ายบายอรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่นะคะทุกคนตอนนี้เกือบจะเก้าโมงแล้ว เดี๋ยวเราจะออกไปที่งานแล้วนะคะโอ้ไอฟูกำลังเตรียมรถให้เดี๋ยวเจอกันที่งานไปกันอัปเดตนะคะทุกคนตอนนี้เรามาถึงงานแล้วคนเยอะมากเลย
ตอนนี้ฝนกำลังตกนะฮะ เรากำลังจะไปที่รถ ก็น่าจะจบงานแล้วนะตอนนี้ แต่ว่าดูด้วยคนมีคนขายลอตเตอรี่ติดตามมาด้วยนะฮะ YouTube ก็ต้องถ่าย ขายได้ก็ต้องขายนะ
ชีวิตติดคอนเทนต์นะ
ชีวิตติดหาเงิน
ชีวิตติดคอนเทนต์
เลิก โอเค คนอื่นเขาคอนเทนต์เฮฮา
คนอื่นเขาคอนเทนต์ พี่ตะโกนนะ
อันนี้จะขายอย่างเดียวเลย อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยว
ฝนตกแล้วบ๊ายบาย
ฝนตกแล้ว เดี๋ยว
ปิดปิดปิด
เจอกันคลิปหน้านะครับ เราจะไปที่ไหนนะครับ โปรดติดตามนะครับ ไอกับหัวฟู ออยกับหัวฟู
อะไรไปไปไป
ด้วยนะฮะ
Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just